สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมเจ้าชายชี้ชัดเอกชนะชุติยานนท์ ทางช่อง YouTube ก็ woy-y tv ทางช่อง TikTok เนี่ยก็ woy-y tv เอาละครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของกฎหมาย ที่ใช้ตัดสินนักการเมืองในประเทศไทยนี้นะครับ เจ้าชายชี้ชัดขอบัญญัติว่าเป็น กฎหมายกลางวัน กฎหมายกลางคืนทำไมต้องมีกฎหมายกลางวันและกฎหมายกลางคืนครับ แน่นอนครับหลายๆคนไม่เข้าใจ หลายๆคนยังงงสงสัยว่า กฎหมายกลางวันกับกฎหมายกลางคืนมันมีด้วยเหรอ ประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะ ใช้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ โดยชี้มูลมาจากปปช.มาจากนักร้องมาจากกกต.หรืออะไรก็แล้วแต่ ในการตัดสิน ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ทีนี้ มันก็ต้องมีข้อยกเว้นด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเกิดเป็นพรรค ไทยรักไทยเป็นพรรคพลังประชาชน เป็นพรรคเพื่อไทย ที่ไม่ในแนวทางของ ประชาธิปไตย พรรคการเมืองที่ทำเพื่อปากเพื่อท้องพ่อแม่พี่น้องเนี่ยนะครับ ที่เห็นคุณค่าความเป็นมนุษย์ของประชาชนนี่นะครับจะถูก ใช้กฎหมายกลางวัน เห็นไหมฮะทำไมต้องใช้กฎหมายกลางวันคืออย่างนี้ครับ เราขออ้างอิงประเทศเพื่อนบ้านแล้วกันนะครับหลายๆคนนี่โห่ร้องหัวเราะเยาะกฎหมายแบบนี้ ถ้าเกิดเราสมมุติว่าเราขับรถไปประเทศเพื่อนบ้าน ตอนกลางคืนเนี่ยฮะเราไปชนวัวชนไก่ชนอะไรก็แล้วแต่นะครับของชาวบ้านนี่นะครับ เจ้าของวัวเจ้าของควายเจ้าของไก่หรือหมูหมากาไก่ก็แล้วแต่นะครับ จะปฏิเสธ วัวตัวนี้ไม่ใช่ของฉันควายตัวนี้ไม่ใช่ของฉันหมูตัวนี้ไม่ใช่ของฉันไก่ตัวนี้ไม่ใช่ของฉันหมาก็ไม่ใช่ของฉัน นี่กฎหมายกลางคืน ทีนี้ ในการตัดสินพรรคการเมืองเนี่ยครับ พรรคอื่น โกง เห็นโกงที่ของพระเจ้าแผ่นดินนะครับฮั้วสวนะครับการเลือกตั้งได้มาไม่สุจริต หรือโรงพักตำรวจที่ถูกโกงกินกันโครงการโฮปเวลโครงการต่างๆนะครับรวมไปถึง การสร้างถนนสร้างทางตึกสตง.ถล่มใช้กฎหมายกลางคืนเพราะอะไรครับยังจับมือใครดมไม่ได้ ไม่มีเจ้าของ แต่ถ้าเป็นเพื่อไทยจะใช้กฎหมายกลางวันครับกฎหมายกลางวันคืออะไรครับเราขับรถไปเพื่อนบ้าน ประเทศเพื่อนบ้านนี่นะฮะ ไปกลางวันไปชนควายไปชนหมาไปชนแมวไปชนไก่ไปชนอะไรเขาก็แล้วแต่ครับชนไก่ตุ้มหรือชนหมาตุ้มเจ้าของควายจะรีบออกมาแสดงตัวทันทีครับ ควายตัวนี้เป็นของฉันถ้าเป็นตัวผู้มันจะไปผสมพันธุ์ฉันก็ได้ตังค์ หมดการผสมพันธุ์เอาไปแล่เนื้อขายก็ได้ตังค์เท่านู้นเท่านี้ แต่ถ้าเป็นตัวเมียมันจะออกลูกออกมาลูกมันจะต้องขยายเผ่าพันธุ์ไปเป็นลูกอีกเท่านู้นเท่านี้ไปได้ตรงนู้นตรงนี้ตัวนี้ราคาเท่านี้เป็นอย่างนี้นี่คือ พรรคเพื่อไทยโดนกฎหมายกลางวันในประเทศไทย มิฉะนั้นอย่าไปหัวเราะเยาะ เพื่อนบ้านเพราะประเทศไทย ใช้กฎหมายโบราณกว่าเพื่อนบ้าน กฎหมายนี้เขาเรียกกฎหมายอะไรครับ กฎหมายกลางวันกลางคืน พูดง่ายๆก็คือกฎหมายพ่อปกครองลูก สมบูรณาญาสิทธิราชย์ลอ เข้าใจไหมครับ นี่ประเทศไทยเราใช้อย่างนี้ และการได้มาซึ่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะมานั่งชี้ว่าพรรคคนการเมืองคนนี้ผิดจริยธรรมร้ายแรง คนนี้จะไม่ผิด คนนี้กูจะตัดสินหรือไม่ตัดสินนี่ครับ ไม่ต้องไปเรียนกฎหมายครับ เนี่ยเป็นรพชเนี่ยก็ได้ครับ ชาวบ้านเขาเรียกรวมพวกชั่ว รพชแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ก็คือองค์กรองค์กรหนึ่งที่ไปพัฒนาชนบท ถนนราชพัสดุสะดอนต่างๆ ที่ทำให้ถนนหนทางเรามีการใช้นั่นแหละครับ หรือบางคนจบโยธามาก็ได้เป็นรัฐธรรมนูญนะฮะคือไม่ต้องเรียนกฎหมายมาโดยตรงครับ จบโยธาจบอะไรมาก็แล้วแต่นะครับ ในบ้านนี้เมืองนี้ในประเทศนี้ ต่อให้มึงไม่ได้จบกฎหมายมึงขายหมูมาก็ได้ ถ้ากูจะให้มึงเป็นมึงก็ได้เป็น เข้าใจไหมครับ หรือมึงเป็นมัคคทายกวัดมาก็ได้ มึงก็ได้เป็นสวได้เป็นหมดประเทศนี้นะฮะผมถามกลับไปถึงคนที่มีอำนาจบาตรใหญ่ คนที่ใกล้จะตุยใกล้จะลาโลกแล้ว พวกมึงไม่มียางอายเลยเหรอพวกมึงไม่มีความรู้สึกตราบาปในหัวใจของพวกมึงเลยเหรอมึงทิ้งมรดกชั่วๆเร็วๆแบบนี้ไว้ลูกหลานพวกมึง นามสกุลโคตรเหง้าตระกูลพวกมึงนะฮะมึงจะอัปรีศรีกบาลขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ลูกหลานเหลนหลนมึงจะได้รับผลการกระทำของพวกมึงในการปฏิบัติหน้าที่